มีลูกค้าต่างชาติมาทานที่สาขาที่สามย่านที่เฮียนบดูแลอยู่เยอะค่อนข้างเยอะมากทานกันแล้วแบบว่า you ไม่ขายสูตรหรออะไรเงี้ยมีทำแฟรนไชส์ไหมอะไรเงี้ยนี้ไม่มีความรู้เรื่องแฟรนไชส์กันทั้งคู่เลยค่ะทำยังไงดีเฮียนบก็ไม่ทราบว่าจะต้องเริ่มจากอะไร โชคดีที่ว่าคุณพ่อคุณแม่วางรากฐานเรื่องนี้มาดีแล้ว เราเป็นผู้สานต่อ ทีนี้เราจะสานต่อยังไงในรุ่นของเราให้รักษาคุณภาพในแบบเก่าไว้ และพัฒนาไปสู่คนรุ่นใหม่ให้ได้นั่นเอง เพราะว่าลูกค้าเชื่อมั่นให้ความไว้วางใจว่าอย่างน้อยๆเขาจะพอจะทานมาทานรสดีเด็ดเนี่ยเขาจะเข้าใจแล้วว่าคุณภาพเนี่ยดี เรื่องเนื้อเขาเด็ด แล้วก็ เรื่องความสะอาดเรื่องอะไร ขยายออกมาเป็น ร้านรสดีเด็ด by นกก็คือเป็นรุ่นลูกของร้านรสดีเด็ดตัวแม่เนี่ยค่ะแล้วคุณพ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็มีภรรยาหลายท่านจริงๆแล้วก็สาขาที่เห็นตามที่ทั่วไปอาจจะมีที่สยามที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเครือญาติกันหมดค่ะ นี่ในของเราเองเนี่ยจะออกมาในแบรนด์ที่ชื่อว่ารสดีเด็ด by นก ก็จะมีสาขาที่สามย่านเพชรบุรี แล้วก็ที่เฉลิมพระเกียรติตอนนี้มีมาใหม่ที่ตรงบ้านคุณนกตรงบรรทัดทองแล้วก็มีในห้างด้วย รูฟท็อปค่ะแล้วก็เปิดที่แฟรนไชส์ต่างประเทศด้วยค่ะเป็น3ประเทศ ในตอนแรกเนี่ยเรามีธุรกิจที่เราเรียกว่าอะไรนะจัดเลี้ยงนอกสถานที่เนี่ยเยอะมากเลยค่ะของเฮียนพนะคะทีนี้ ในขั้นตอนที่เราจัดส่งเนี่ยแต่ก่อนนะคือเราก็จะไปเป็นน้ำซุปเป็นแกลลอนแกลลอนแกลลอนเนี่ยค่ะทีนี้หนึ่งก็คือถ้าลูกค้าสั่งเยอะๆสั่งเป็นพันชามหมื่นชามเนี่ยน้ำซุปที่เราขนส่งเนี่ย ไปเป็น10-20 แกลลอนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลำบากเรื่องการขนส่งทีนี้เฮียนพเขาก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ลองทำเป็นผงดูแล้วเราไปผสมที่หน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่างั้นลองทำเป็นผงดูดีกว่า พอทำเป็นผงปุ๊บตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำแฟรนไชส์ค่ะแต่ว่าจังหวะประจวบเหมาะว่ามีลูกค้าต่างชาติมาทานที่สาขาที่สามย่านที่เฮียนบดูแลอยู่เยอะค่อนข้างเยอะมากคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแถวเพื่อนบ้านเราค่ะ คนอินโดคนมาเลคนฟิลิปปินส์ คนเขมรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าสาเหตุอันนี้คิดเองกับเฮียนะคะ <laughs> ว่าสาเหตุที่ลูกค้าสนใจแฟรนไชส์เราไปขายเนี่ยอาจจะด้วยหนึ่งเขาเชื่อมั่นในแบรนด์เราว่ารสดีเด็ดเนี่ย ถ้าสืบประวัติกันแล้วเนี่ยเราเปิดมายาวนานกว่า50 ปีคุณพ่อคุณแม่เราทำมาอย่างดีแล้วก็ รสชาติมาตรฐานเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะทีนี้ ตัวที่คิดว่าเขาน่าจะสนใจเนี่ยก็คือเรื่องน้ำซุปค่ะเพราะน้ำซุปในแบบไทยๆเนี่ย แบบที่เราทำเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันไม่มีขายอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ที่เมืองนอกเนี่ยเขามีเฝอละเขามีราเมง เขาไม่มีก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวไทยก็อาจจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่น้ำซุปที่มีเป็นเอกลักษณ์รสชาติความหอมแบบสมุนไพรไทยๆเนี่ยมันไม่มีที่ไหนในโลกใบนี้ เขาก็จะมาทานกันแล้วแบบว่า you ไม่ขายสูตรหรออะไรเงี้ยมีทำแฟรนไชส์ไหมพี่นกก็เลยเหมือนปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยเราก็ทำผงแล้วนี่นาแล้วก็ลองดูไหมที่จะทำวัตถุดิบเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เลยมาถามหนูว่าเอาไหมลองทำแฟรนไชส์กันไหมแล้วหนูก็เลยแบบว่าคนท้าทายอยู่แล้วเป็นคนชอบความท้าทายก็เลยเอาเลยลองดูอย่างนี้ทีนี้ไม่มีความรู้เรื่องแฟรนไชส์กันทั้งคู่เลยค่ะทำกันแค่สองคน ทำยังไงดีเฮียนกก็ไม่ทราบว่าจะต้องเริ่มจากอะไร หนูก็เลย search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตใน Facebook นี่แหละค่ะแล้วก็เลยมาเห็น ตัวเพจของอาจารย์ที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนหลักสูตรอบรมแฟรนไชส์เนี่ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยค่ะเพราะตอนนั้นยังไม่ทราบเลยว่าเราจะทำเงิน จากธุรกิจแฟรนไชส์ได้ยังไงเราไม่ทราบเลยว่า เงินจะเข้าทางไหนบ้าง ก็เลยไปลองไปเรียนให้รู้ค่ะว่าแฟรนไชส์คืออะไร เงินจะเข้ามาจากทางไหนและเราจะบริหารจัดการการเงินให้ลูกค้าและร้านเราหมายถึงว่าแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีสำเร็จไปด้วยกันได้ยังไงก็หลักสูตรตอบโจทย์มากๆเลยค่ะหลักสูตรแฟรนไชส์เนี่ย ขั้นตอนกระบวนการเนี่ยที่ทางแฟรนไชส์ซอร์จะต้องจัดหาให้แฟรนไชส์ซีมีอะไรบ้างและสิ่งที่แฟรนไชส์ซีที่เราจะต้องเตรียมตัวว่าแฟรนไชส์ซีที่เราจะรับเข้ามาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรพอได้เริ่มไปเรียนหลักสูตรแฟรนไชส์เนี่ยค่ะเราก็ได้มานั่งคิดค่ะว่าเฮ้ย ระบบของแฟรนไชส์เนี่ยเราก็เอานำมาปรับใช้กับร้านสาขาที่เรามีอยู่แล้วก่อนได้เลยก็คือหนูก็เลยเริ่มทำตัวคู่มือขึ้นมาค่ะก็คือคู่มือในการทำอาหาร ให้แต่ละสาขาเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันการทำต้นทุนวัตถุดิบการวิเคราะห์คำนวณต้นทุนแต่ละสาขาแล้วก็การทำ คู่มืออบรมพนักงานใน3ส่วนก็คืองานในครัวงานอบรมงานบริการแล้วก็งานทำความสะอาดขึ้นมาค่ะทีนี้ตอนนี้คู่มือที่ทำก็เลยกลายเป็นมี3ภาษาเพราะว่า แรงงานของเรามีแรงงานต่างด้าวด้วยเรามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาพม่าทำเว็บไซต์ค่ะก็คือ www.rosdidet.com เราโฆษณาไว้ในนั้นอยู่แล้วค่ะว่าเรา มีช่องทางการขายแฟรนไชส์ต่างประเทศให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อเรากลับมาผ่านอีเมลแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือลูกค้า walk in เข้ามาแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือ เป็นลูกค้าของลูกค้าอีกทีที่มาทานเนี่ยแนะนำกันมาตอนนี้ที่ทำแล้วก็คือมีที่สาขามาเลเซียค่ะ ระหว่างการทำดำเนินการอยู่ก็มีที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่ลาวที่เวียงจันทร์แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ ทีนี้การที่เรา ทำให้แฟรนไชส์ในประเทศมันเกิดขึ้นน่ะเราจะต้องสร้างแบรนด์ของเราให้แข็งแรง ทีนี้การที่เรามีหลาย ๆ เจ้าของเนี่ยคิดว่ามันจะมีอุปสรรคกับลูกค้าที่จะมาซื้อแฟรนไชส์ในประเทศได้ หนูคิดว่าหนึ่งเลยคือ ถ้าเราคิดแล้วอ่ะเราต้องลงมือทำค่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความคิด คิดแล้วผิดถูกทำไปก่อน กับสองคือ ถ้าเรามีงบไม่มากเรากลัวเจ๊ง เราถามคนที่เขารู้อยู่แล้วค่ะ เราไปเรียนค่ะอบรมจากคนที่เขารู้อยู่แล้ว เราเสีย4-5,000 บาท7-8,000 บาท แต่เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับการที่เราต้องไปเจ๊ง ถ้าเรามีงบน้อยงั้นหนูคิดว่าเราควรไปอบรมก่อนเริ่มต้นค่ะ